สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาดูสวนผักที่บ้านนะคะ นี่ชุดใหม่นี้เป็นคอสแดงนะคะทุกคน แดดไม่ออกนะคะ ไม่ค่อยมีแดดก็เลยน้องยังไม่สีแดงนะคะ คอสแดงมีประมาณเกือบร้อยนะคะ เกือบร้อยต้นถึงจะได้ ชุดใหม่ที่เราเพาะนี่ก็ 10 ถาดแล้วค่ะ อายุประมาณ 16 วันเลยค่ะ ภูมิใจกับเซตนี้มากค่ะ นี่น้องน่ารักมากเลยทุกคน ใบคอสสวยๆนะคะ มือใหม่แบบเราค่ะสำหรับการเริ่มเพาะคอสแดงนะคะ ปกติเคยเห็นแต่คอสสีเขียวค่ะ โตไวๆนะเด็กๆ วันนี้เรามาให้ปุ๋ยนะคะ เป็นน้ำซาวข้าวแล้วก็ปุ๋ย AB นะคะ โตไวๆค่ะ